สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องหนูนิปุณพาโชคพารวยค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้นะคะก็มีแนวทางมัดรวม4ลาวนะคะลาวสตาร์ลาว VIP ลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาวสตาร์ VIP มาแบ่งปันจ้า ของวันที่ 4 เดือน 11 2564 นะคะ คลิปนี้ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด แนวทางตัวเลขก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะปะปนกันไปจ้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังทุกครั้งนะคะ เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำค่ะ ตารางวันนะคะ วันนี้ก็จะมี 3 7 6 0 1 4 8 นะคะ สามารถจับคู่ในตารางกำลังวันได้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋า สำหรับตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะก็จะมี ลืมเอาตัวเด่นให้นะคะเพื่อนๆจ๋า เด่นนะคะ วันนี้ให้เด่น7เด่น7เด่น4นะคะ 0ค่ะ วิ่งรูดนะคะ ส่วนตัวเจาะนะคะก็จะมี 93 71 37 48 60นะคะ ลายมืออาจจะไม่สวยนะคะเพื่อนๆจ๋า 08 64 87 04 และก็ 07 นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะกันเบิ้ล11 77 72 แล้วก็ 47 นะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับจ้า ชอบค่อยตามนะคะ ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับตัวที่แอดจะเน้นให้นะคะ 71 37 60 80 87 แล้วก็จะเป็น 07 นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจ้า จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกันทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ